ในสุดก็ได้ หุ่นใหม่ของเรา กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม JKjackknight กับเกม Mecha BREAK ตอนนี้เกม Mecha BREAK ก็อัพหุ่นใหม่มา2ตัว ตัวแรกคือ นิเคล่ามั้ง นิเคนเจียมั้งผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะเพราะผมตกภาษาอังกฤษเนาะ อีกตัวที่2คือนัว ก็เก็บเงินซื้อหุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่เก็บเงินซื้อหุ่นนัวอยู่ตอนนี้ได้แค่ นิเคนจามั้ง อาจจะชื่ออ่านชื่อถูกหรืออ่านชื่อผิดผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะผม อ่านชื่อภาษาอังกฤษเขามันเรียกว่าอะไรอ่ะชื่อ ตามถ้าอะไรนี้นะมันอ่านว่า MIKILLJA ถ้าอ่านชื่อ MIKILLJA ก็ได้จะอ่านมิเคจาพี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาอ่านมันออกมาอ่านมันอ่านมิเคจา พี่อ่าน MIKILLJA แล้วกันนะเอาถ้ามันคุ้มค่าอันนี้ก็ MIKILLJA หุ่นตัวแรก MIKILLJA แล้วกัน ตอนนี้พี่ซื้อหุ่น MIKILLJA แล้ว ก็ ใครสงสัยถ้า skill เป็นยังไงก็จะไปดู skill กัน แต่สอนอยู่ไหนนะนี่เนาะ โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อาวุธดิ นี่ไง คน MIKILLJA มีอาวุธอยู่ คือหมัด โอ้ย ไม่ต้องพี่ไม่แปลนะไปแปลใครเล่นใครเล่นเนี่ยก็แปลเองเนอะ ดูจากอาวุธหลายอย่าง มีหุ่นใหม่มา2ตัวมีตั้งป้อมด้วยเป็นหุ่นสายถึกนะ เป็นหุ่นสายถึก แต่ว่าเป็นระยะประชิดแล้วก็สามารถจับได้หุ่นตัวนี้จับได้ด้วยแต่ถ้าใครอยากรู้ skill มากก็ไปดูคนที่เขารีวิวแบบ เจาะจงนะแต่ถ้าพี่นี่ เอามาเล่นให้ดูเลยว่ามันหุ่นนี้จะต้องสู้แบบไหนอะไรแบบไหนก็ รอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวหาห้องกันเลยนะเดี๋ยวไปได้ห้องเลยป๊อปเลยค่อยว่ากัน ตัว ขออย่า
Extractors will speed up if not dismantled in time, causing contamination.
ค้างอย่าตามเมื่อกี้นะ
Reach the target number of dismantled units.
โอ้เมื่อกี้ ไม่ได้เลย เตรียมตัว MIKILLJA พร้อมรบ ขออย่าค้าง อย่าค้างนะ เปิดประตูเลย 100% แล้ว ออกรบได้แล้วไปได้แล้ว ออกรบได้แล้วนะ ได้เวลาลบ เขายึดจุดไปหรือยังเนี่ย
MIKILLJA!
ไม่เห็นอะไรเลย
Fire control system unlocked.
ลงมาแล้ว บวกกันอยู่ มันเป็นที่โล่งด้วยเล็งไหวไหมเนี่ย
Corite extractor deploys in 10 seconds. Energy low. Corite extractor deployed. Corite extractor deploys in 10 seconds. Weapon not ready.
Sky Raider here.
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
The sky is ours.
Dismantling Corite extractor.
มันยังไม่โหลดอ่ะมันไม่โหลดอ่ะมันไม่โหลด
Corite extractor dismantled by enemy.
เห็นละเห็นละ
Dismantle the extractor first.
Fluid armor offline.
เห็นละ เอาเลยได้ไหม
Online.
จับได้ยัง
Corite extractor
เจอแล้ว ได้มั้ง
not ready.
จับได้แล้ว โอ้ใส่อีก
Shield online.
ได้ละได้ละได้ละนี่นี่ นี่ไง
Unavailable.
โดนไปเลย
Insufficient engine output.
ไปไหนไป ไหนไปไหนไปไหนนี่
Energy low. Enemy down. Shield online. Extractor deploys in 10 seconds. Assist.
ตัดอัดเข้าไปอัดเข้าไปเรียบร้อยหนึ่งโอ้โหมองไม่เห็นอะ
Corite extractor deployed.
อัดเข้าไปอัดเข้าไป รู้จุดมา
Double kill.
ไม่ได้อีก
Dismantle the extractor first.
Triple kill. Corite extractor dismantled.
Weapon not ready.
จับผิดตัวเมื่อกี้ นู่นไงเจอละ
Weapon not ready. Stabilizing.
เราล่วง ไม่ล่วง
Energy low.
ล่วง
Enemy down.
ในสุดก็ล่วงสักที
Insufficient engine output.
โดนใส่ ตัวผู้
Weapon. Corite extractor deploys in 10 seconds.
จับได้ละ
Corite extractor deployed.
Welkin, ready to pick off some stragglers.
Corite extractor deployed. Energy low.
Dismantle the
เรียบร้อยล่วง
Assist.
extractor first.
Insufficient engine output.
จับได้แล้วไม่มีปัญหา
Energy dismantling Corite extractor.
ขอยึดจุดก่อนละกัน
Corite extractor dismantled. Shield online.
โดนเฉย ไปไหนแล้ว หาจุดจะไปเลย
Stabilizing.
เจอละ นี่เอง
Stabilizing. Weapon not ready. Corite extractor dismantled by enemy.
ยึดจุดได้เฉย ต่อยมันต่อยมัน เรียบร้อย ล่วง
Enemy down.
ผู้ประหาร ไปต่อไปต่อ
Energy low. Insufficient engine output. Shield online. Insufficient engine output. Corite extract insufficient engine output.
มันโดดไม่ขึ้น
Insufficient engine output. Corite extractor deployed. Weapon not ready.
โอ้ยหนักขึ้นหนักขึ้น
Insufficient engine output. Corite extractor deploys in 10 seconds. Weapon not ready.
จับได้ละ จับไม่ได้อีก
Corite extractor deployed.
Welkin, ready to pick off some stragglers.
จับได้จับได้ จับได้แล้ว
Falcon here! The sky is ours!
Weapon not ready.
เกาะไม่ เกาะ
Dismantle the extractor first.
Dismantled by enemy energy low.
Sky Raider here. The sky is ours.
Corite extractor dismantled by enemy.
นี่ก่อน
Insufficient engine output.
Lumine, locking in to harass enemy defense.
โอ้พุ่ง
Insufficient engine output.
ละ
Insufficient engine output.
มานี่
Insufficient engine output.
ไปไหนแล้ว
Shield online. Weapon not ready. Insufficient engine output.
Welkin, ready to pick off some stragglers.
ไปซะ
Enemy down.
สไตโกตายซะ ที
Energy low. Insufficient engine output. Corite extractor deployed. Shield online.
Lumine, locking in to harass enemy defense.
ร่วง
Double kill. Triple kill.
เรียบร้อยได้ ออกมาขึ้นมา
Corite extractor dismantled.
ขึ้นมา
Stabilizing.
ตายแล้ว
Dismantle the extractor first.
Energy low. Insufficient engine output. Insufficient engine output. Large Corite extractor deployed. Insufficient engine output. Shield online.
แอบยึดดีกว่า
Assist. Dismantling Corite extractor.
แอบยึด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 ทัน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 แอบยึดเอาชนะ
Large Corite extractor dismantled.
ไม่
Weapon not ready.
จับไม่ได้อีก อีกตัวนึง
Unavailable.
ไปไหน
Shield online.
จับมัน จับมัน
Assist. Shield online. Weapon not ready.
มันลอยไม่ขึ้น
Shield online. Insufficient engine output.
ยิงจับไม่ก็
Insufficient engine output. Corite extractor deployed. Dismantling Corite extractor. Dismantling Corite extractor. Dismantling Corite extractor.
Dismantle the extractor first.
Stabilizing. Weapon not ready. Energy low. Shield online. Corite
ได้ไหมได้ บ่นจุดนี้เลยจุดนั้นได้
Victory!
โอ้ยเหนื่อย ชนบางครั้งแม่งวู้ไม่ทัน เรียบร้อย อาจจะช้ากันหน่อยทุกคนนะ
Corite extractor deployed.
เอ้ย พิเศษ
Enemy down.
ต่อยอัดติดหุ่นนะ พุ่งชน มาต่อย
Double kill. Corite extractor deployed.
แล้วก็ ต่อยต่อยต่อย
Triple kill.
เรียบร้อย3
Welkin, ready to pick off some stragglers.
ร้องหนจับได้พอดี แล้วก็ชน เรียบร้อย
Enemy down.
โอ้ยชน
Lumine, locking in to harass enemy defense.
ชนมีตัว โผล่
Double kill.
จับได้พบจับ ชนใส่เฮ้ยไม่โดนไม่มอง แต่จับมา
Triple kill.
ยึดจุดเฉย
Corite extractor dismantled.
ร้อย
Corite extractor deployed. MVP.
โอ้ MVP ด้วย
MIKILLJA doesn't stop for anyone.
โอ้ไม่แย่เลย ก็ประมาณนี้นะทุกคนหุ่น MIKILLJA ก็คลิปหน้าก็รอพี่หาเงินซื้อหุ่นตัวต่อไปต่อได้ก็จะเอาตัวต่อไปมาเล่นให้ดูนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนละบ๊ายบาย